สติปัฏฐานปฏิสัมภิทามรรค สติปัฏฐาน ปฏิสัมภิทามรรคภาควิชชาเปลี่ยนชีพ ตอนที่15ถาปนามนสิการ การเดินประคำก็คือการควบคุมอัฏฐารสธาตุคือธาตุ18เป็นการปรับสภาวะ ปฐวีธาตุ หลักฟิสิกส์เรียกว่าแมส ด้วยเสียงที่ออกจากปากเพื่อให้มีระดับความถี่ของเสียงเท่ากับคลื่นความถี่ของโอปปาติกะ เพราะธรรมดามนุษย์จะพูดกับเทวดาไม่ได้มันคนละคลื่น โอปปาติกะมีสภาวะเป็นพลังงานหรือพลาสมา ฉะนั้นจึงต้องน้อมนำเอาวาจาเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ตั้งของใจ การน้อมนำนี้เรียกว่า มนสิการแปลว่าน้อมนำเข้าไปสู่ที่ตั้งของใจ บาลีว่ามนัสมิงกาโรมนสิกาโร การกระทำโดยตั้งไว้ที่ใจ เพราะที่ตั้งของใจก็คือตำแหน่งที่เกิดปิติหรือไบโอพลาสมาอะตอมิกฟิวชันนั่นเอง ในการปฏิบัติที่เราได้ปฏิบัติผ่านกันมาก็คือ การทำสมาธิปริมุขขังคือ ตามองตรงไป ตรงหน้าสู่แผ่นนะโมและนำตัวอักษรนั้นเข้ามาพร้อมกับลมพร้อมกับวจีสังขารหรือวจีสัญญาเจตนาเป็นปฐวีธาตุมีสภาพเป็น matter หรือสสาร เพื่อนำลงไปสู่ที่ตั้งของใจมโนสังขารหรือปุพพเจตนาเป็นอากาศธาตุ ทางฟิสิกส์ก็เป็นพลาสมา มีสภาพเป็น antimatter หรือปฏิสสาร เมื่อสสาร matter ทำปฏิภาคกันกับปฏิสสาร antimatter ก็จะเกิดเป็นพลังอันยิ่งยวด super energy ซึ่งเป็นพลังที่เหนือธรรมชาติ ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าพลังขั้นต่ำที่เกิดขึ้นขณะเกิด bioplasma atomic fusion ประมาณ 5.9 คูณ 5,000 กิโลเมตร นั่นก็หมายความว่า พลังที่สามารถทำลายเมืองภายในเนื้อที่ 29,500 ตารางกิโลให้หายไปในพริบตา นี่คือพลังที่เกิดขึ้นในขณะที่เกิด bioplasma atomic fusion ในร่างกายของเรา ฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าเมื่อ นำเอา DNA เนี่ยมาเรียงต่อกัน ยาวไปกับดวงอาทิตย์ 93 ล้านไมล์ไปกับ 3 รอบ ทำอย่างนั้นตั้งแต่เราเกิดจนเราตายไม่มีวันหยุดไม่มีเวลาหยุด ฉะนั้นพลังที่ขับเคลื่อนตรงนี้ทั้งการสื่อสารทางเซลล์การสื่อสารทางโมเลกุล พลังมันมาจากไหน คือมาจากตรงนี้แหละเป็นไปโดยธรรมชาติแต่ตอนนี้เราปฏิบัติเพื่อเอาวจีสังขารคือวาจาเข้าไป สู่จุดของมโนสังขารคือที่ตั้งของใจ ที่เรียกว่ามหคตจิต คือจิตถึงซึ่งความยิ่งใหญ่เมื่อเราเอาพลังนั้นมาใช้คิดว่ามันจะขับเคลื่อนอะไรได้บ้าง เราได้ศึกษามาแล้วในมนสิการทั้ง3ขั้นตอนก็เพื่อที่จะให้ระลึกรู้การระลึกรู้ก็คือสติว่าลักษณะของปิติเนี่ยเป็นอย่างไรก็คือ 1. คณามนสิการ 2. อนุพันธนามนสิการ 3. ปุสนามนสิการ สติคือธรรมชาติระลึกรู้ขณะที่เกิดปิติที่ตัวอักษรนะโมมันเป็นตัวไหนอักษรนะโมที่เกิดปิติตัวนั้นแหละคือรหัส ของ เทวดาประจำตัวของเราเช่นตัวนะ เมื่อเราจะเบิกบุญเราก็จะลึก ถึงตัวนะตัวเดียวเลยเพราะเราใช้ปิติคือคลื่นของมหคตจิตที่เกิดขึ้นขณะที่เราน้อมนำลงไปสู่ปฐวีธาตุด้วยอำนาจของมหคตจิต จึงสามารถที่จะปฏิสัมพันธ์กับปวงเทพเทวาหรือนำไปใช้ในทางอื่นได้ เราก็มีตัวอย่างซึ่งจะได้ชมว่าการมนสิการได้ผลอะไรบ้าง
แสดงเรื่องการปฏิบัติพิสูจน์ได้ ณ โอกาสนี้ขอเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ ขอเรียกตัวเองว่าใหม่แล้วกันนะคะเพราะชื่อเดียวกับน้องใหม่ค่ะ ส่วนตัวนี่ได้ทำมาตั้งแต่ปีแรกนะคะ แล้วก็ฝึกหัดแล้วมีการทดสอบหรือว่ามีการใช้บ้าง ต้องขอบอกว่าสำเร็จทุกครั้งนะคะ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องการเงินกับ ลูกค้าท่านหนึ่งที่ไม่ได้ชำระเงินให้ แล้วมีหนี้สินกับที่ส่วนตัวเนี่ยประมาณ5ล้านกว่า แล้วสุดท้ายก็ผ่อนมาเรื่อยๆ จนสุดท้าย ทางวันหนึ่งก็บอกว่าโอเค ตั้งสมาธิเลย นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ขอทั้งมนต์เลยว่าขอให้มาจ่ายนะ ไม่กี่วันหลังจากนั้นเขาก็มาจ่ายให้โดยที่โทรศัพท์มาแล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะมาจ่ายให้เลย นี่คือประสบการณ์หนึ่ง สุดท้ายที่ได้ทำมาและได้กลับเรียนพระอาจารย์ว่า ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ช่วยนะคะ ก็คือได้ไป ที่จะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งที่จะมาซื้อตึกแถวนะคะ เขาโทรมาเพื่อจะต่อรองราคาหลายรอบ ทางเราก็บอกว่าไม่ได้เราขายไม่ขายวันหนึ่ง ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ ใช้คำพูดที่ว่าฝึกกับพระอาจารย์ แต่ที่พระอาจารย์พูดว่าสัจจะคือสัจจะเนี่ยนะคะ จากใจเราอยากจะได้ตรงไหนเราขอตรงนั้น มาจากปากจากใจเลยว่าเราขอแค่นี้เราพอ วันรุ่งขึ้นคืนนั้นเนี่ยทำตอนพอดีได้สวดมนต์ก่อนนะคะ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ได้นั่งสมาธิตั้งลงประมาณแค่15นาทีเอง วันรุ่งขึ้นอยู่ดีๆเขาก็โทรศัพท์มาเลย แล้วเขาก็ถามว่าตกลงคุณจะขายเท่าไหร่ ดิฉันบอกว่าขอคำเดียวเลยนะ ไม่มีการต่อรองเลย 12.5 ล้าน เขาบอกโอเค ตามนี้เลย ไม่มีต่อสักคำ ดิฉันก็ได้เล่าให้น้องใหม่ฟังว่าเนี่ยต้องได้ความเมตตาจากพระอาจารย์จริงๆที่สอนเรื่องนี้ขึ้นมา ถามว่าทำยากไหม ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าทุกคนมีใจที่จะทำ ขออย่างเดียวมีสมาธิ มีใจ กายวาจาให้ตรงกัน แล้วตั้งใจทำจริงๆนะคะ ขอแค่มีคำถามอะไรอีกหรือเปล่าคะ หลังจากที่สวดมนต์เสร็จแล้ว อย่างที่พระอาจารย์ว่าสวดมนต์มันเป็นการทำให้เรามีสมาธิในการทำมากขึ้น เพราะว่าเวลาเราสวดมนต์เนี่ย ตาใจกับปากเราจะไม่พร้อมกับคำสวดมนต์ ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นจะสวดมนต์นะโมอรหังหรืออิติปิโส หรือขาหูสวดไปก่อนเพื่อที่จะทำให้กายวาจาใจเราตรงกัน เสร็จแล้วตอนที่เรานั่งสมาธิเราตั้งลมเราจะสมมุติภาพที่เราอยากจะได้นะคะอย่างที่ดิฉันบอกดิฉันอยากได้ 12.5 ดิฉันก็สมมุติมาเลยว่าในสัญญาจะต้องมี 12.5 แล้วคนคนนั้นก็มาเซ็นสัญญากับเรา ก็นั่งสมาธินะคะแล้วก็ตั้งลมแล้วคิด เอาหายใจเข้าไปให้ลึกที่อยู่ที่ท้องแล้วตั้งลมคำว่าโมเพราะฉันได้คำว่าโมตั้งลมให้ลึกแล้วนานนะคะ แล้วคิดไม่ว่าจะเป็นทางเข้าทางออกเวลาเราปล่อยลมออกมานะคะก็ออกมาว่า 12.5 ล้านตามนั้นแค่15 นาทีเองค่ะจริงๆแค่15 นาทีเท่านั้นเองแล้วคุณจะได้ทุกอย่างถ้าใจคุณทำได้ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจถ้าใจคุณทำได้ทุกอย่างคุณทำได้หมด
นี่ก็คือตัวอย่างของผลการปฏิบัติ นี่เพียง3ขั้น เมื่อเรารู้ว่าพี่เลี้ยงของเราท่านชื่อนามอะไรเช่นตัวอย่างนี้ เขาได้ตัวโมโยมเขาได้ตัวโมก็นำตัวโมแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนำไปตั้งพร้อมกับภาพตรงนี้สำคัญ เพราะภาพในใจมันทำให้สิ่งปรารถนาที่เราต้องการจะได้ให้เทวดาเขาจัดการว่าเราต้องการสิ่งนั้น ตอนนี้มาดูในทางฟิสิกส์ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง การกำหนดภาพในใจต้องถึงพร้อมด้วยเสียงเพราะว่าเสียงจะไปจัดเรียงเม็ดสีปิกเมนต์ให้เป็นรูปแบบตามความเป็นจริงฉะนั้นต้องมีอารมณ์เข้ามาประกอบร่วมที่เรียกว่า simulation hypothesis ซึ่งเป็นคลื่นไฟฟ้าชีวภาพซึ่งเรามีอยู่แล้วในร่างกายของเราเช่นตอนเราฝันเนี่ย ในความฝัน ว่าเราวิ่งหนีเนี่ยตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาความรู้สึกนั้นมันยังอยู่ เราแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันเป็นความฝันหรือความเป็นจริง แต่นี่เรามีสติระลึกรู้อยู่ตลอดฉะนั้น ภาพจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง มันจึงเกิดเป็นจริงตามหลักของควอนตัมฟิสิกส์ต้องใช้คลื่นเสียงเข้าไปประกอบเพื่อจัดเรียงโมเลกุลเม็ดสีให้มันเกิดเป็นภาพตามที่เราเห็น มหคตจิตที่เราถึงพร้อมด้วยลมหายใจเสียงจากปากและเสียงจากใจนำไปตั้งไว้ที่ปฐวีธาตุเมื่อเกิดไบโอพลาสมาอะตอมิกฟิวชันคือปิติมันจะแปลงภาพที่เรากำหนดไว้ว่าจะให้เป็นรูปอะไร ไปเป็นพลังงานสมมติว่าเป็นรูปบ้าน มันก็จะแปลงออกมาเป็นคลื่นคล้ายกับคลื่น Wi-Fi ที่เราส่ง เอกสาร PDF ไปทางโทรศัพท์ไปที่ออฟฟิศ ภาพในใจมีสภาวะเป็นนามก็ถูกเข้ารหัส ถ้าไม่เข้ารหัสมันก็วิ่งไปในอากาศ มันก็วิ่งไปในอากาศไม่ได้มันเป็นคลื่นของ Wi-Fi ไม่ได้ ฉะนั้น ภาพในใจก็เปลี่ยนเป็นพลังงาน เคลื่อนที่ไปได้ทั่วสกลจักรวาล ฉะนั้นเวลาที่ยานอวกาศที่อยู่นอกโลกแล้วส่งสัญญาณคลื่นเข้ามาถึงโลกมันก็จะถูกปรับแปลงคลื่นความถี่เปลี่ยนเป็นตัวหนังสือที่เราอ่านได้ นี่คือลักษณะของการทำงานที่ภาพมันกลับมาเป็นลักษณะของวัตถุหรือสิ่งที่เราปรารถนาสัมผัสได้ พลังงานในทางควอนตัมฟิสิกส์เรียกว่านามคือสิ่งที่รับรู้ได้แต่จับต้องไม่ได้ พลังงานทางฟิสิกส์ค้นพบเพียง 2% เท่านั้นที่เราใช้กันอยู่ในโลกเนี้ยแต่อีก 98% ที่ในจักรวาลนักวิทยาศาสตร์รู้ทุกคนรู้ว่ามี แต่ยังหาไม่พบรู้ว่ามีเพราะพลังมันมากมายมหาศาลอย่างพลาสมา จะเอามาใช้อย่างตรงไปตรงมาแบบของทางพระพุทธศาสนาก็ยังทำไม่ได้ เขาก็เลยตั้งชื่อว่า Dark Energy หรือ Invisible Energy คือพลังที่มองไม่เห็น และพลังอันนี้แหละที่เกิดขึ้นและสัมพันธ์กันเหมือนกับเราชาร์จไฟโดยไม่ต้องเสียบสายชาร์จ แบบระบบ Wi-Fi พลังมหคตจิตก็จะแปลงภาพที่เป็นคลื่น Wi-Fi เนี่ยกลับไปเป็นสสารกลายเป็นรูปที่เราสามารถสัมผัสแตะต้องได้ ภาพมันสัมผัสไม่ได้แต่พอเป็นรูปลักษณ์เช่นเป็นคนเป็นสัตว์ที่เรียกว่ารูปสังขารสัมผัสได้แล้ว ซึ่งกระบวนการ reverse Engineering ก็คือนวัตกรรมย้อนกลับที่ถูกสร้างขึ้นโดยมหคตาจิตเหมือนที่เราส่งคลิปวิดีโอหรือ PDF ผ่านสัญญาณ Wi-Fi เราส่งกลับไปที่บ้านพอเรากลับไปบ้านเราก็ปริ้นออกมาเป็นตัวหนังสือเป็นหนังสือเป็นหนังได้ฉะนั้น การ ปฏิบัติในส่วนตรงนี้ก็จะทำให้ โยคาวจรรู้ถึงกฎสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นสมมุติ เราสามารถสมมุติได้ถ้าเราสมมุติไม่ได้ เราก็จะไม่เชื่อว่าสิ่งทั้งหลายเป็นสมมุติ เมื่อเราสมมุติได้นั่นคือเราสามารถควบคุมสมมุติได้ เราก็จะไม่ติดยึดอะไรที่จะลดละได้ก็คือโลภะมูลจิต ทุกสรรพสิ่งในสกลจักรวาลมีพื้นฐานพลังขับเคลื่อนเหมือนกันทั้งหมดคือพลาสมาซึ่งเป็นพลังอย่างเดียวกันกับที่เกิดปิติของเราเนี่ยแหละก็คือไบโอพลาสมาอะตอมิกฟิวชันที่เกิดขึ้นขณะที่การถึงพร้อมด้วยไตรพิสังขารลมหายใจ วาจาและใจนำลงไปโดยมนสิการ เรามีภาพลงไปด้วยภาพก็ถูกจัดเรียงตามที่เรากำหนดว่าต้องการให้เป็นอะไรที่เป็นอย่างนั้นได้เพราะการเกิดไบโอพลาสมา มันก็เป็นสภาวะเดียวกันกับพลังของจักรวาลเพราะพลังที่ขับเคลื่อนจักรวาลก็คือพลาสมา ฉะนั้นมันจึงสามารถจัดเรียงรูปลักษณ์ให้เป็นไปตามภาพที่เรากำหนดได้นั่นเอง มหาภูตรูปสี่ก็คือต้นกำเนิดของสรรพสิ่งทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายมีอานุภาพพื้นฐานเหมือนกันหมดนั่นก็คืออะตอม แม้แต่ตัวอะตอมก็เป็นมหาภูตรูปสี่ก็คือ ปฐวีคือดิน อาโปคือน้ำเตโชคือไฟ วายโย คือลม ฉะนั้นการควบคุมธาตุทั้งสี่และนำมาสัมปยุต ในอัตราสัดส่วนที่เราปรารถนา มันจึงสามารถที่จะกำหนดภาพที่ผ่านการสัมปยุตด้วยมหาภูตรูปสี่ที่เรามนสิการมาตั้งไว้ที่ใจก็เป็นนวัตกรรมย้อนกลับภาพจึงกลายเป็นรูปเพราะอะตอมมันจัดเรียงตามที่เราควบคุมมหาภูตรูปสี่ที่เราได้ฝึกกันมาตามขั้นตอนนั่นเอง สติคือธรรมอันมีอุปการะยิ่งนี่คือพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ สติคือธรรมชาติระลึกรู้อารมณ์อารมณ์ก็คือ Bio Electromagnetic หรือสัญญาณไฟฟ้าชีวภาพ Bio Electromagnetic ก็คือ Frequency หรือความถี่ความถี่นี้คืออะไรเมื่อเกิด Bio Plasma Atomic Fusion ก็คือความถี่ของพลาสมา เมื่อคุมอารมณ์ได้ก็สามารถจะ connection กับรหัสคลื่นของความถี่จักรวาลได้เหมือนเราต่อไฟในบ้านเรียบร้อยแล้ว ไฟหลวงมาเราก็เอาสายไฟเนี่ยไปต่อเชื่อมได้ จักรวาลก็เหมือนไฟหลวงตัวเราก็เหมือนบ้าน ฉะนั้นมันอยู่ที่เราต่อสายไฟในบ้านถูกหรือเปล่า เราก็ต้องมีความรู้ในการต่อต้องเรียนรู้หัดทำถ้าเราไม่หัดทำไม่เรียนรู้เพียงแต่ไปดูเข้ามาต่อนอกจากไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วอาจจะเกิดไฟไหม้บ้านได้ ฉะนั้นคนที่มาปฏิบัติโดยไม่ได้ศึกษาอย่างถูกต้อง ก็วิกลจริตได้เป็นเรื่องปกติเนี่ยแหละคือลักษณะว่าทำไมจึงสามารถ connection กับจักรวาลสิ่งที่มีชีวิตต่างมิติได้ ไม่ใช่มีแค่โลกมนุษย์อย่างเดียวเพราะการตรวจความถี่ของนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน ยังทำไม่ได้ที่จะเข้าไปถึงความถี่ของเสียงจากใจ นี่คือความถี่จักรวาลที่มีเฉพาะผู้ปฏิบัติจึงสามารถเข้าสู่จุดนี้ได้เพราะเป็นเรื่องการสื่อสารทางโมเลกุล ขั้นตอนที่ผ่านมาทั้ง3ขั้นเป็นขั้นตอนหาพี่เลี้ยงเพื่อที่จะเบิกบุญออกมาเราจะได้ไม่ลำบากจะได้นั่งปฏิบัติพอเราได้ทั้ง3ขั้นตอนแล้ว เราจะมาเบิกบุญในชาติต่างๆเราก็จะไม่ต้องเดือดร้อนแล้วแค่บอกเทวดาไปเบิกมาหน่อยเพราะเราได้เปลี่ยนชีพชีวิตของเราแล้วเป็นพุทธบุตร เทวดาก็มีหน้าที่ปกป้องอารักขาเราตอนนี้ขั้นที่4เป็นต้นไป จะเป็นขั้นที่เราทำด้วยตัวเราเองแล้วทีนี้คือเราอยากได้อะไรเรากำหนดภาพเอาเองเราฝึกสมมุติเพื่อที่จะควบคุมสมมุติและสุดท้ายก็คือพ้นจากสมมุติ ขั้นที่4เรียกว่าถาปนามนสิการคือการกำหนดภาพวิธีการปฏิบัติก็คือ นำลมเข้าพร้อมสติระลึกรู้ ปิติก็คือตัวอักษรอะไรที่เราหาเทวดาเนี่ยตัวของเราเทวดาประจำตัวเราเนี่ยสมมติเช่นตัวนะเป็นเทวดาของเราก็เอาเข้ามาพร้อมกับเสียงในใจ เอาเฉพาะตัวที่เราได้ปิติเท่านั้นและอารมณ์ปิติที่มันเกิดลักษณะไหนจำลักษณะเกิดปิติได้ไหมสมมติเราเกิดปิติแล้ว มือสั่น ให้รู้ว่าที่มันสั่นน่ะอาการลักษณะมันเป็นยังไงเราจำได้ไหม ต่อมาเอาภาพตัวอักษรนั้นพร้อมด้วยอารมณ์ปิตินั้นไปตั้งไว้ที่ปฐวีธาตุพร้อมกับเสียงในใจ ระยะก็เท่ากับระยะที่เราฝึกทิ้งขนนก หลังจากนั้น เปลี่ยนตัวอักษร เป็นภาพที่เราต้องการสมมติเราต้องการบ้านสักหลังเอามา บ้านมันใหญ่ไปแล้วก็เอาย่อมหน่อยกลัวไม่ได้ก็เอาเป็นบ้านแมวแล้วกัน เล็กหน่อยเราก็เปลี่ยนเป็นบ้านแมว มันหลังเล็กหน่อยก็เป็นภาพบ้านแมวที่ชัดที่สุด ต่อมา นำภาพที่ต้องการออกมาพร้อมกับลมให้เราเห็นเลยว่าแมวได้อยู่ในบ้านมีความสุขโอ้โหกิ้งไปกิ้งมา ต้องมีอารมณ์ประกอบตรงนี้สำคัญเหมือนกับว่าสิ่งนั้นสมบูรณ์แล้วและให้ออกมาพร้อมกับลมหายใจแล้วก็เสียงของเรา สิ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญก็คือ เน้นภาพอักษร เสียง ปิติระยะการตั้งลมเป็นสำคัญ การฝึกคือนำภาพอักษรก็คือรหัสของเทวดาประจำตัวเราไปไว้ที่ปฐวีธาตุ ภาพอักษรและอารมณ์ปิติต้องชัดเจนถ้าภาพอักษรยังไม่ชัดเจนมัวสั่น อย่าเปลี่ยนเป็นภาพที่เราต้องการ เมื่อเราปฏิบัติแล้วภาพตัวอักษรชัดนั่นแหละจึงเปลี่ยนเป็นภาพที่เราต้องการพร้อมกับอารมณ์สมปรารถนาแล้วก็เดินประคำไป1เม็ดถ้าภาพยังไม่ชัด ไม่ต้องเดินประคำให้เริ่มใหม่ ทำไปจนครบรอบประคำเป็น1วาระแล้วก็พัก การเปลี่ยนอักษรเป็นภาพอาจจะใช้เวลาหลายวัน ทำให้ชำนาญการชำนาญก็เพื่อฝึกเขาเรียกว่าวัดสี ถาปนามนสิการ ใช้กำหนดเหตุการณ์อนาคตที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้น เคล็ดลับของสติก็คือธรรมชาติระลึกรู้อารมณ์ ถาปนามนสิการถาปนาก็คือ เอาตั้งไว้ตั้งภาพนั้นไว้ในใจไว้ที่ใจ ต้องประกอบไปด้วยอารมณ์ลักษณะของภาพและอารมณ์ต้องชัดเจนเหมือนกับตัวอย่าง เรารับปริญญาหรือรางวัลชนะเลิศต่างๆที่เราไปแข่งขันหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นยังไงจำอารมณ์นั้นได้ไหมเอาอารมณ์ที่เราสุขนั่นแหละเอาเลือกสักอย่างหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยต้องมีอยู่แล้วเอามาใช้ประกอบ การตั้งภาพ ถาปนามนสิการ ไม่มีกฎหรือทฤษฎีไหนในโลกที่บอกว่าคุณทำไม่ได้หรือคุณทำไม่สำเร็จ เพราะทำได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับใจของคุณเอง ดังมีพระบาลีว่ามโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมายา สิ่งทั้งหลายย่อมสำเร็จได้ด้วยใจ ต่อไปก็วันนี้ก็จะมีโยมมาให้ประสบการณ์